อยู่บนท่าไหนผู้ชายชอบมาก สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเคล็ดลับท่าอยู่บนเป็นเคล็ดที่แบบว่า รับก็ได้ไม่รับก็ได้ เพราะผมถูกกระทำมาบ่อย แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยติดใจอะเวลาผู้หญิงอยู่ในท่า Woman on Top หรือท่าราชินีบนเนี่ยแล้วทำอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบเล็กๆ น้อยๆที่แบบว่าเป็น detail อะที่พอคุณใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ท่าอยู่บนของคุณเนี่ยบางทีมันแค่เป็นท่าอยู่บนที่ผู้หญิงขึ้นไปนั่งขย่มขย่มขย่มธรรมดา มันมีมิติมากขึ้นเฮ้ยมันมีความวาไรตี้ความหลากหลายมากขึ้นที่สำคัญนะ เวลาผู้หญิงทำเคล็ดลับที่ผมเอามาฝากในบทเรียนนี้นะ คุณจะดูเซ็กซี่ขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยบางคนบอกโค้ชคะหนูหนูอวบนะคะหนูอ้วนก้นหนูใหญ่มากเลยหนูจะทำได้เหรอคะทำได้บางคนบอกโค้ชคะหนูขาสั้นค่ะหนูตัวเล็กผอมดำค่ะหนูจะทำได้เหรอคะทำได้นะฮะการที่เราจะแซบในเรื่องบนเตียงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสรีระแต่อย่างใด แต่มันขึ้นอยู่ที่ความมั่นใจของเรา inner ของเรา อารมณ์ทางเพศของเราที่สำคัญเราต้องฝึกฝนและปฏิบัติบ่อยๆ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นแซบขึ้นนะครับแรกๆบางคนบอกโหโค้ชอยู่บนไม่เป็นเลย จับใส่ก็ยากลำบากเหลือเกิน แต่ถ้าคุณทำบ่อยๆ อะไรก็ตามถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ เหมือนเราทำกับข้าวอะครั้งแรกเราทำไม่อร่อยหรอกนะฮะแต่พอเราทำครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ สิบ ครั้งผ่านไปเนี่ยรสชาติมันจะดีขึ้นเพราะเราเรียนรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีเราต้องปรับตรงนี้ให้ดีขึ้นเอ้ยอันนี้ดีแล้วทำให้มันดีต่อไปเฮ้ยอันนี้มันยังพร่องอยู่เติมมันให้มันเต็มนะฮะมีเซ็กก็เหมือนกันดังนั้นท่าอยู่บนเนี่ยแรก ๆ อาจจะเคอะเขินไงผู้หญิงทุกคนอ่ะเวลาให้อยู่บนครั้งแรกอ่ะเอ้ยเขินกระบิดกระบวยอุ้ยจะทำได้เหรอจะทำได้เหรอพอทำไปสักห้าครั้งนี่ขย่มไม่ยอมลงเลยก็มีนะฮะวันนี้มาดูเทคนิคของผมนะฮะท่าแรกผมอยากจะให้ผู้ชายของคุณเนี่ยนอนหงายราบไปกับที่นอน สาวๆเป็นฝ่ายนั่งคล่อม โดยที่คุณหันหน้าไปทางปลายเท้าเขา อันนี้จะเหมาะมากเลยถ้าแฟนของคุณเนี่ยเวลาที่เขาแข็งตัวสมมติผมผมเป็นแฟนคุณนะเวลาที่เขาแข็งตัวแล้วน้องเคเขาเนี่ยชี้ไปข้างหน้าแบบนี้ หรือโง้งลงแบบนี้ จะเหมาะกับผู้ชายที่มีลักษณะสรีระแบบนี้อ่ะนิ้วชี้ผมเป็นน้องเคนะอ่ะสมมติแข็งตัวแล้วมันทิ่มไปข้างหน้าอย่างเงี้ยตรงๆเงี้ยหรือไม่นั้นมันมันโง้งไปข้างหน้าหรือโง้งลงอย่างเงี้ยเวลาเขานอนขึ้น ผู้ชายที่มีลักษณะน้องเคแบบเนี้ยนอนราบลงไปเนี่ยน้องเคเขาจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้กับชี้ไปข้างหน้า ดังนั้นผมจึงต้องการให้สาวๆเนี่ยหันไปทางปลายเท้าเขาแล้วคุณค่อยๆถอยน้องสาวของคุณไปครอบทับน้องเคอ่ะบางคนอาจจะใช้มือช่วยจับหน่อยหรืออะไรแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะแต่ยังไงขอให้มันเข้าไปให้ได้สำเร็จ หลังจากคุณทำท่านี้เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วน้องเคของเขาอยู่ในตัวคุณเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณเริ่มเริ่มขยับสะโพกขยับเอวขยับน้องสาวคุณ เพื่อหาตำแหน่งที่มันส่วนหัวของมันอะส่วนหัวของไอ้เจ้าน้องเคตัวเนี้ยให้มันไปโดนจุดภายในที่คุณรู้สึกดี จุดภายในในที่นี้คืออะไร หนึ่ง คือ G spot ที่อยู่ภายใน สอง คือบริเวณปากมดลูก หาตำแหน่งเนี่ยลองดันลึกดันตื้นเอียงซ้ายเอียงขวาหมุนเอวไปมาอะไรก็ได้นะฮะทุกครั้งที่คุณขยับคุณรู้ไหมว่าผู้ชายจะรู้สึกเสียว ถ้าช่องคลอดคุณฟิตกระชับเนี่ยแล้วเราคุณขยับเข้าออกขึ้นลงหรือเอียงซ้ายเอียงขวาหรือหมุนบทก็ตามนะฮะผู้ชายจะรู้สึกเสียวแล้วอินไปกับการที่คุณขยับตัวนะฮะอ่ะพอเข้าที่แล้วโดนจุดแล้วหาจุดเจอแล้วทีเนี้ยตอนแรกนะขย่มไปก่อนนั่งขย่มขย่มขย่มจะเป็นท่านั่งยองก็ได้หรือคุกเข่าก็ได้นะฮะนึกออกไหมท่าที่ผู้หญิงคุกเข่าคล้ายๆท่าเทพธิดาแต่ให้แบะต้นขาแยกออกจากกัน แล้วก็เอามือนึง อาอาจจะกดต้นขาผู้ชายไว้นะฮะคุณนั่งสมมุติผมเป็นคุณผมผมนั่งอยู่ในท่านี้อ่ะมือหนึ่งอาจจะกดขาผู้ชายไว้นะฮะสองมือหรือเอาไปวางที่พื้นก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะพอคุณทำไปได้สักพักหนึ่งประมาณสามนาทีห้านาทีนะครับให้คุณลองเลื่อนมือคุณอะไปข้างหน้าให้มากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้ก้นคุณเนี่ยมันยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งเวลาที่ก้นคุณยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยผู้ชายที่เขานอนอยู่แน่นอนเลยผมจะบอกเลยนะผู้ชายแทบทุกคนเลยถ้าสมมติอยู่ในท่าอยู่บนและนอนหงายเนี่ยแล้วผู้หญิงกำลังขย่มอยู่เนี่ยผู้ชายทุกคนเลยจะมองไปที่ก้นของผู้หญิงและจะมองไปที่น้องสาวของผู้หญิงดังนั้นภาพที่เขาเห็นเนี่ยพอคุณโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยจ้าเอ๋ เขาจะเห็นจ้าเอ๋เห็นน้องสาวของคุณชัดเจนแล้วยิ่งคุณขยับเคลื่อนไหวอะให้มันช้าๆเนิบๆอะท่านี้นะเทคนิคที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ detail ที่อยากฝากกันอะให้เนิบๆพอคุณโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วพอน้องสาวคุณมันเผยอขึ้นผู้ชายเห็นน้องคุณเห็นน้องเคเขาชัดเจนให้คุณทำเนิบๆเข้าออกเข้าออกเนิบๆโอ้โหตอนนี้แหละตัวคุณเองก็จะได้สัมผัสถึงความเสียวที่มันช้าๆผู้ชายก็จะสัมผัสได้เหมือนกันกับคุณและภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันจะเป็นภาพที่เซ็กซี่เขามากมันจะติดตามาก ผมชอบท่านี้มากเพราะไม่ว่าจะทำกับใครผมจะรู้สึกว่าภาพมันติดตานะฮะมันเป็นภาพเซ็กซี่ที่ติดตาแล้วเราจะเก็บเอาไว้จินตนาการตอนที่ไม่ได้เจอกันได้นะฮะอ่ะให้ลองทำแบบนี้เนิบๆแต่ระวังหลุดนะคือถ้าใครเป็นแฟนมีแฟนที่แบบว่าเป็นผู้ชายที่น้องเคสั้นอย่าอย่าลากยาวลากสั้นลากสั้นเวลาคุณคุณคุณขย่มตัวไปข้างหน้าโยกอย่างเงี้ยโยกอย่างเงี้ยสะโพกคุณน้องสาวคุณเนี่ยให้มันเป็นการสาวสั้นอ่ะอย่ายาวมากแต่ถ้าแฟนคุณใหญ่ยาวเนี่ยคุณสามารถทำยาวๆได้อ่ะสักพักหนึ่งเป็นการเป็นการพักเป็นการพักด้วยการทำช้าๆใช่ไหมแล้วคุณก็ค่อยๆถอยกลับมานั่งขย่มเร็วเหมือนเดิมทำอย่างเงี้ยสลับกันสักสองสามทีขย่มเร็วๆเร็วๆเร็วๆสักสามนาทีแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ทำเนิบๆเนิบๆช้าๆสักสิบทียี่สิบทีมันจะช่วยให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยรู้สึกมากขึ้นภาพที่ผู้ชายเห็นมันจะสร้างความตื่นเต้นมากขึ้นนะฮะบางคนบอกโค้ชคะนึกภาพไม่ออกค่ะทำไงคะนี่เลยมาเรียนกับผมในคอร์สออนไลน์ท่าดีทีเด็ดนะฮะชื่อภาษาอังกฤษบอกว่า Best Extreme นะครับในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับจะมีสิบบทเรียนซึ่งจะสอนท่าในการร่วมรักต่างๆครบทุกบทเรียนเลยและเป็นท่าที่แบบช่วยให้แซ่บขึ้นช่วยให้สนุกขึ้นใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆท่านี้ก็จะมีอยู่ในบทเรียนที่ชื่อว่าอยู่บนนะครับแล้วก็ในคอร์สผมจะมีรูปให้ดูด้วยบางคนบอกโค้ชอธิบายหนูไม่เห็นภาพอยากเห็นภาพก็ต้องมาเรียนในคอร์สท่าดีทีเด็ดนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทจาก ห้าพันสี่ร้อย บาทยังมีโปรโมชั่นอยู่นะฮะดังนั้นรีบทักมาดูแล้วสนใจฟังแล้วอยากเรียนอยากศึกษาหาความรู้นะฮะทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้นะครับท่าที่หนึ่งผ่านไปซึ่งเป็นท่าที่ผมแบบว่า recommend เหมือนกันว่าให้เอาไปทำแล้วมันจะ work นะครับมาถึงท่าที่สองก็ยังอยู่บนอยู่แต่อยู่บนอันเนี้ยเป็นอยู่บนแบบว่าคุณนั่งตักเขาแล้วหันหน้าเข้าอ่า อ่ะความรู้สึกต่างนะ อันนี้คุณอาจจะให้ผู้ชายนั่งพิงที่หัวเตียงก็ได้ อย่านอนหงายแบบเมื่อกี้แล้วนะ เป็นนั่งพิงเอาหมอนพิงหลังไว้ หรือแบบนั่งที่โซฟาแล้วแล้วไหลก้นลงมาหน่อย แล้วคุณขึ้นไปนั่งตักเขาหันหน้าเข้า ท่านี้มันจะทำได้หลายมิติมากเลย มันไม่ได้แค่นั่งตักแล้วขย่มอย่างเดียวนะฮะ ถ้าสมมุติคุณขย่มเขาแล้วคุณโอบกอดรอบตัวเขา ให้หน้าเขาซุกอยู่ที่หน้าอกคุณเนี่ย ให้เขาได้เล่นกับหน้าอกคุณ ไม่ว่าจะเป็นการหอม การจูบ การดูดนมอะไรเงี้ย มันจะเป็นท่าที่ฝรั่งเขาจะเรียกว่าท่าที่ไว้ใช้บอกรัก อืมเพราะอะไร เพราะว่าเวลาผู้หญิงนั่งขย่มอยู่บนตักผู้ชายแบบหันหน้าเข้าเนี่ย ผู้ชายสามารถเล่นกับหน้าอกผู้หญิงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นด้วยมือด้วยปากด้วยการจูบ และบางทีเราก็อาจจะจูบปากกันแล้วกันได้อ่าคุณลองดูสิในขณะที่คุณกำลังขย่มอยู่แล้วจูบปากเขาไปด้วยเนี่ย มันจะเกิดความโรแมนติกเกิดขึ้น มันจะเกิดมิติของความหวานกันโรแมนติก แล้วก็แบบว่าสยิวไปด้วยในตัวนะฮะ ดังนั้นมันจะเป็นหนึ่งท่าในการที่จะใช้บอกรักคนรักของคุณ แล้วคุณจะได้สัมผัสความรักกลับมา มันจะเป็นท่าที่ทำบ่อยๆสองคนเนี้ยถ้าสมมติคู่ไหนทำท่าเนี้ยบ่อยๆ จะเกิดความรักกัน จะเกิดความควบแน่น แนบแน่นในความรู้สึกของกันและกันนะครับ แต่ถ้าคุณบอกโอ๊ยหนูรักกันดีแล้ว แต่หนูอยากแซบหนูอยากเพิ่มความเซ็กซี่อ่ะแทนที่เราจะโอบรอบคอผู้ชายหรือกอดผู้ชายเข้ามาแน่นๆนะ เราเปลี่ยนใหม่ เราเอามือไปไว้ข้างหลังอ่ะสมมุติคุณนั่งอยู่บนตักผู้ชายใช่ป่ะ ให้คุณคุณเอนตัวไปด้านหลัง แล้วคุณใช้มือสองข้างเนี่ยไปวางที่ต้นขาเขาหรือวางที่พื้นเตียงก็ได้ วางเสร็จแล้วคุณก็ค่อยๆขยับสะโพกให้น้องสาวคุณเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง ทีเนี้ยสิ่งที่ผู้ชายจะทำคืออะไรรู้ไหมผู้ชายก็จะคือหลุบตาลงไปมองที่น้องเคของเขากับน้องสาวของคุณ หรือถ้าคุณไม่เขินนะคุณลองมองลงไปอะแล้วเวลาคุณเห็นภาพจังหวะที่มันเคลื่อนไหวอะเข้าออกเข้าออกเนี่ยมันจะเป็นภาพที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ดีทั้งผู้หญิงผู้ชาย step หนึ่งกอดกันเป็นท่าบอกรักเป็นท่าโรแมนติก step สองผละออกจากกันแต่ยังขยับอยู่ ก็จะเป็นท่าที่แบบเพิ่มความกระสันเพิ่มความตื่นเต้น กระตุ้นรสสัมผัสของความเซ็กซี่ให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ก็มีภาพประกอบเช่นกันนะครับ อยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Extreme ท่าดีทีเด็ดนะครับ สนใจอยากเป็นนักเรียนของผม อยากจะเอาบทเรียนพวกนี้ไปเรียนรู้ฝึกฝนตนเอง ให้มีพัฒนาการในเรื่องบนเตียงที่แบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงที่แซ่บมากผู้ชายหลงมากนี่ทักมาได้เลย ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ข้างล่างนี้นะครับ หรือใครอยากจะปรึกษาปัญหาในเรื่องบนเตียงนะฮะปัญหาแบบเอ้ยมีปัญหาอย่างนี้ควรเรียนคอร์สไหนดีคะเอ้ยแฟนมีลักษณะน้องเคแบบนี้ควรใช้ท่าไหนในการร่วมรักดีคะคอร์สท่าดีทีเด็ดมีสอนหมด หรืออยากจะปรึกษาผมก็ได้ให้ผมตอบเป็นการส่วนตัวได้เลยนะฮะทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก นี้ได้เลยเช่นเดียวกัน วันนี้ฝากการบ้านเอาไว้ สองท่า สามท่า ให้ลองไปปรับใช้กับคู่รักคุณดู แล้วถ้ามันดีไม่ดียังไงไลน์มาบอกผมได้นะครับ แล้วเจอกันครับ